วันนี้ใบเตยจะมารีวิวชุดระดับตำนานแสงเหนือทมิฬว่าถ้าจัดมาแล้วเนี่ยมันสวยแค่ไหนได้อะไรมาบ้าง จัดมาแล้วจะคุ้มกับเงินที่เสียไปไหมเอาเป็นว่าใบเตยจะออกมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจซื้อชุดนี้ รูปแบบของกิจกรรมนะคะ ก็จะมาในแบบหอคอยแสงเหนือค่ะทุกคน และชุดนี้นะคะก็มีสิทธิพิเศษทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นท่าทางคู่ค่ะคนดูกดคู่กับเพื่อนกับแฟนก็ได้นะคะ ลดไหมค่ะโบนัสที่2นะคะก็จะเป็นท่าแปลงร่างค่ะโบนัสต่อมานะคะก็จะเป็นการ์ดต่อสู้นะคะทุกคนนี่มีภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีลำดับโชว์ด้วยส่วนโบนัสที่4นะคะก็จะเป็นท่าเปิดตัวหิมะค่ะแบบเก๋ๆนี่ไงเลิศไหมล่ะเท่มากสำหรับชุดนี้นะคะใบเตยก็เสียเพชรไปทั้งหมด 3,200 บวกๆนะคะทุกคนและได้ลำดับครอบครองชุดนี้นะคะเป็นคนที่313นะคะ ลดไหมล่ะส่วนลำดับที่1ถึง100นะคะการแข่งขันก็ค่อนข้างที่สูงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นการเปิดประมูลเอาชุดเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะคนงบน้อยแบบเราได้ลำดับเท่าไหร่ก็ภูมิใจค่ะขอแค่ได้ชุดได้ท่าทางมาอวดโอ้เนาะอยากจะบอกว่าการเปิดตัวของชุดนี้อลังการมากๆเต็ม10ให้10เลยค่ะ GM ส่วนของอีก4อย่างในพีระมิดที่เราจะได้จากเม็ดก๋วยจีนะคะเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงค่ะเป็น skin ของที่2ที่เราจะได้ค่ะก็จะเป็น skin กระเป๋านะคะ มีความสุนัขจิ้งจอกแบบเก๋ๆส่วนของที่3ที่เราจะได้จากกิจกรรมนี้ก็จะเป็น skin ice wall ค่ะอยากจะบอกว่าสวยแล้วก็ดูแพงมากๆและ item ที่4นะคะที่เราจะได้ก็จะเป็น skin คาตานะค่ะแกอยากจะบอกว่าสวยที่สุดเลยหลังจากที่ได้ชุดมาใหม่นะคะก็กะว่าจะไป act ในย่านคนชิลแต่เผอิญไปเจอดาราท่านหนึ่งน้องปั้นราชานักเต้นก็เลยถือโอกาสนี้นะคะชวนนางกดท่าทางรีวิวชุดในย่านเลยแล้วกันเนาะแก